อ้าวทำไมทำไมวันนี้ทำไมเงียบเชียบเลยครับ ไม่มีรถวิ่งสักคันเกิดอะไรขึ้นน้อนี่ เงียบเลยครับ ปกติแถวนี้วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ อ่าวันนี้ทำไมเงียบ อ๋อ อ้าวเกิดอะไรขึ้นน้อพี่น้อง เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นครับ ตรงนี้มีรถแมคโครอยู่เป็นเจ็ดแปดคัน รถดำเป็นร้อยกว่าคัน แต่วันนี้ไม่เห็นสักคัน ต้องเข้าไปดูแล้วครับวันนี้ ถือว่าแปลกเลยนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ ทีมงานรถดำของเรา นี่ครับเส้นทาง ที่เราวิ่ง ขนส่ง ดินเข้าไปที่ถนนสี่เลนครับ ซึ่งทางก็จะประมาณนี้ ขับอ้อมสระ เส้นทางทรหด ไม่น้อยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube สุรัตน์คาเวนเตอร์ครับสุรัตน์รถขุดโคกน้องนา วันนี้มาหาลูกน้อง แต่ไม่เห็นในรถวิ่งสักคัน ก็เลยงงๆเหมือนกัน โอ้เห็นแล้วครับโอ้โหจอดเป็นกองทัพเลยครับ ทุกทีมจอดหมดไม่รู้เป็นอะไร นี่เส้นทางของเรา จะลดเลี้ยว เคี้ยวงอไปเรื่อยๆเปื่อย อืม ต้องมีอะไรสักอย่างถึง ไม่ได้วิ่งกัน ฝั่งขวามือนี่จะเป็นของ ทีมงาน ทีมงานโทรหนึ่งครับ จอดครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นทีมงานของ ใครนะครับ จอด ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จอดทุกทีมเยอะรถเยอะมากครับ จอดหมดครับ อ๋อมีแต่น้ำหล่อๆแล้วครับ จอดเป็นขบวนแล้วผม ฝั่งนี้มีคันหนึ่ง สองคัน แล้วก็มีตรงนี้ครับโอ้โห รถดำหล่อๆนั่นเลย ก็จะมีฝั่งนี้ครับ นี่ทีมซานี่ครับ พี พี ก่อสร้างอันนี้มาจากร้อยเอ็ด อ๋อทีมงานนี้ จอดทุกทีมงาน นี่ครับรถดำหล่อๆ จาก พี พี ก่อสร้างร้อยเอ็ด ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี อันนี้ก็เป็นรุ่นรุ่นเกาะนะ สวยอยู่ครับ มาดูอันนี้เป็นทีมของเรา ถึงแล้วครับ ทีมสุรัตน์แอคคาเวนเตอร์ครับ วันนี้เห็นรถดำอยู่สี่คัน กับเจ้าพี่ใหญ่เราจอดสนิทครับวันนี้ ไม่รู้จอดทำไม ต้อง ลงไปถามทีมงานนะครับ อ่ะจอดทำไมล่ะพี่ <laughs> โอ้
เนี่ยคุยกันแซวว่านึกว่าจะถือไม้สักกลมหนึ่ง
บอกไม่บอกหรอก กลับไปเอาก็ได้ไม่ยากหรอก โอ้จอดทำไมครับ
คุยเลย
โอ้จอดสนิททุกคันครับ
หมูหัน
ก็ทีมงานรถแรงสายโหด
เสร็จงานเสร็จย่างหมาทอดหมากิน
<laughs>
เว้ยชิบหาย อืม
สายหอนบ่
งานนู่น
อันนี้ทีมงานสายหอนครับทีมงานสายหอน
เสร็จงาน กินหมูหันเออเดี๋ยว
ไม่ใช่สายโหดครับสายหอน
กินไก่กิน
วันนี้เราหยุดครับ
โอ้นี่เคลอะ
เขาให้ทำไมเขาไม่ให้วิ่ง
เพราะว่าหน้างานมันเฉะอยู่
จริงบ่
โอ้ยดินมันแห้งอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเคลียร์หน้างาน
วันนี้สายหอนเราหยุดครับกับบางเชษวันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเออเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวไอ้ ช่างมาพอดี
ครับผม
พอดีเลยถ่ายน้ำมันเครื่องเหมาะเลย เนาะ
ถ่ายถ่ายแค่ไหนครับแมคโคร
เขาไม่โกครับพี่จะถ่ายด้วยไหม
ร้อยกว่าแล้วเสีย
เขาไม่ว่างไงเขาเลยเพิ่งมา
ถ่ายถ่ายเสร็จก็มาใส่ให้คันดำก็ได้
ครับเออเอาเลยใช้ได้ไหมล่ะ มันใช้ได้ก็ได้ไหม
ได้ เอ้าน้ำมันใหม่นี่รถแมคโครแก
เอาเลยครับ
ไม่ถึงเดือนหรอก
อันนี้ปีนะ
ฮะ
อันนี้ปีนะ
เออผมปีแล้วอ่ะ
อันนี้บ่อ นี่ฮะเผาถ่านของ เจ้าของนา โอ้
เดี๋ยวขอเนี่ยมันคือ
โอ้พี่อุยเรากินเสือแล้วครับ
แปลงโน้นลงไปแล้วตัวหนึ่ง
สายหอน ฮะ
แปลงโน้นเราคืบกว่าๆแล้วโอ้โห
ของผมไม่ให้
ฮะ
บางบริษัท
สุดๆเลย
สายหอนกินเสือ
ไม่ให้นะ น้ำมันไฮดรอลิกอะไรพวกนี้นะไม่ให้นะเก็บกับบริษัทต้องเอาไปตรวจมันพูดไป
จริงไหมเขาไม่ให้คืนป่ะ
เองเอาไปใช้เอง
นะครับ
เขาให้ไหม
ขายเลย
ให้เหล็กไหมให้มั้งเนาะ
บางบางบริษัทจะให้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่แล้วแต่บริษัท
อ๋อไฮดรอลิก
อืม
อ๋อ
แล้วแต่บริษัท
ในในอยู่ในนี่นี่หว่าในประกันของมันนี่หว่า
ครับ
แล้วแล้วแต่บริษัท
อันนี้มีพี เอ็ม อยู่เจ็ดพัน
อืมแต่เป็น
เจ็ดพัน ก็
ชั่วโมง
สี่ปีหมดหรือเปล่า แต่ไอ อ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หนึ่งหมื่น หมื่นชั่วโมง
ของไอ้โซนไอ้ซานี่นะ
เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี
มัน
เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี รัฐจีนเนี่ย
รถจีนก็ซานี่แหละ
เอ้ยไม่ไม่นี่นี่อันนี้ซานี่
ไอ้ซานี่
นี่ คน
อีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวเหรออ๋อ
คนละรุ่นคนละรุ่น
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งลักนี่
อันนี้ ทีมงานว่าทาง ถนน ยังต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผม อ่านี่มาดูพื้นที่ที่อาบังขุดเมื่อวาน โอ้ฝั่งนี้สวยงามครับ เสร็จไปแล้วครับแปลงนี้ อ่านี่จอดสนิทดีครับ พอดีเลยครับวันนี้ ทีมช่างของโกเบโกอาริยะเขามาจะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวให้ โอเคครับ นี่ฮะมาอัปเดตหน้างานครับ ก็เลย เจอทีมงานสายหอนของเราสายหอนสายโหด นั่งสนุกเลยครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลัดไอคาเวเตอร์สลัดขุดโคตรน้องนานด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ